ไม่ยังแก
โอ้เจ้าของสวนยังมีชีวิตอยู่ตัวนี่
เออยังมีชีวิตอยู่
มาอันใดบ่เห็นจักเทื่อ
<laughs> บ่มึงไปยังล่ะ
ก็จะมาลักบักพริกกันแล้ว
ลักพริกบ่ไปเอาได้แม่คนจะกินยังไงมึงได้ยังกินล่ะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ โอ้ไปได้หน่อไม้มาแซ่บว่ะ
พอแล้วป้ามาแล้ว
ป้าข้างไหน
ปวดหัวหน้าเจ้าละ
กำลังออกหลายเนาะฮะหัวหน้ากู
เจ้าอยู่บ้านกับไผพ่อใหญ่ฮิโน่
อยู่ผู้เดียวกูนี่แล้วไปยัง
เมียเจ้าไปใส่
เมียบ่ แล้วก็ไปอยู่นำแม่เราเลยเด้ แม่เราบ่สบาย นอนบ่หลับ
ให้ถามแหน่บาดเนี่ย
ยัง
เจ้ากับพี่นางปะกันอีหลีบ่พ่อใหญ่ฮิโน่
เอา
ไทบ้านเขาคือซ่ากันหลายแท้
โอ้ย ไปหาฟังคำไทบ้าน ไปหาฟังปฏิทินมึงก็ได้เนาะ ปะกันมาแต่ไส ก็ยังมาเราไปอยู่เป็นหมู่แม่เรา
บ่แม่นดอก เจ้าไปนำพี่นางคืนมาเด้อ คันซั้นข้อยสิบ่เว้านำเจ้าอีกจักเทื่อ
เนี่ย นี่นี่แม่
ข้อยเชื่อไทบ้าน
เอาอีกแล้ว เชื่อไทบ้านอีกแล้ว โอ้ย อีนี่แม่ มึงบ่เชื่อกูเลยบ่เดี๋ยวนี้ กูบ่ได้ปะกัน
บ่
เอาอีหลี
ว่าซั่นเถาะ
มื้อนี้ละมื้อที่สามน่ะ ปะกันมาเสียเดี๋ยวนี้ ไปหาฟังตุทีบมึงนี่ มันเรื่องไหนเล่า มึงจำบ่ได้ติ มื้อแต่งงานน่ะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าจังได๋
ว่าจังได๋ล่ะลุง
เอาลูกเอ้ย ลูกของแม่แม่ก็ฮักเด้อ คันไปบ่รอด คันกอดบ่หุ้มมัน อย่าไปตีอย่าไปฆ่ากัน ให้เอามาคืนแม่
พุ้น อย่ามาจำได้เนาะ
แล้วก็บอกสั่นตัว
หวย ลองเบิ่งซะแล้ว ลองตีเบิ่งแหม เป็นข้อยกับสิหนีคือกัน แล้วเจ้าสิเฮ็ดจังได๋กับชีวิตเจ้าบัดนี้ฮะ
เอ้า กูก็เอาไปคืนแม่เฒ่าเด้อเด้ เมียกูน่ะ
เอาไปคืนจังได๋ ได้ลูกนำกันตั้งสองคนพุ้น
เอามันกอดบ่หุ้มเนาะ
ว้าย เฮ้ย เฒ่าห่า ไปนำพี่นางคืนมาเด้อ คันซั้นจะเจอกันกับข้อยแน่
เอา อีนี่แม่
เจ้าอยู่บ่เป็นสุขแน่
พ่อเราบอกพี่มึงอะ
พอแล้ว